เลิกกันไปเกือบ2 เดือนเขากลับมาแล้วค่ะ แต่ยังมีการติดต่อกับมือที่ 3บ้างค่ะ
เขาเรียกว่ากลับมาแบบ
ไม่เต็มตัว
ไม่เต็มร้อยนะครับไม่เต็มร้อยส่วนใหญ่นะที่เราเจอก็คือเขาจะอ้างว่าสงสารมือที่
ไม่เต็มร้อย
3 เขาไม่มีใครเขาป่วยแล้วมันเกี่ยวอะไรมันจะมีก็อ้างอย่างนี้นะถ้าเป็นแนวนี้นะรู้ว่าผู้ชายมีภรรยาก็คือเหมือนกับไม่สนแล้วก็มองว่าไม่ได้อยากจะเป็นตัวจริงไม่อยากจะแย่งหรอกแต่ว่าอยากได้โบนัสเล็กๆน้อยๆถ้าแนวนี้ผู้ชายก็ต้องเปย์อยู่แล้วผู้หญิงก็มองว่าอันนี้มันก็เป็น
อา
privilege เล็กๆน้อยๆที่เขาจะหาได้จากเสน่ห์ที่เขามีมือที่ 3แบบนี้ไม่ได้น่ากลัวมากแต่มันจะน่ารำคาญแค่นั้นเองความรู้สึกของเขามันอาจจะยังรู้สึกผูกพันกับตรงนู้นเนี่ยแต่ข่าวดีคือเขารู้สึกว่าประเมินแล้วเรามีคุณค่ามากกว่า
ถูกต้อง
เขาเลยเลือกเราไงครับ
ในเคสแบบนี้นะแนะนำให้มาทักโค้ชเลยปรึกษาได้เลยนะว่าเราจะทำยังไงให้เขาตัดขาดถาวรสำหรับใครที่มีปัญหาเนี่ยแล้วอยากจะแก้ไขนะโค้ชก็จะมีคอร์สออนไลน์มีการให้คำปรึกษาส่วนบุคคลใครอยากจะแก้ปัญหาแบบด่วนๆต้องมา private coaching กับเรา
แล้วก็มีราย3เดือน6เดือนแล้วก็มีรายปีด้วย
ปรึกษาเบื้องต้นไม่มีค่าใช้จ่าย